สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับเบสครัว Best Kitchen ของเรานะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตเครื่องนวดแป้งหรือว่าเครื่องนวดแป้งแขนเกลียวนะครับ มาดูด้าน body ของมันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กเคลือบสีนะครับตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นล้อนะครับ สามารถเคลื่อนที่ได้ เรามีตัวล็อกด้วยนะครับ สะดวกต่อการเคลื่อนย้ายนะครับ เนาะ ส่วนโถของมันก็จะเป็นสแตนเลสเกรด304นะครับ ไม่ขึ้นสนิมเนาะ สามารถยกหัวออกมาได้ทำความสะอาดได้ครับ วิธีการทำเอาโถออกมาก็หมุนด้านสีดำๆนะพลาสติกเนาะ หมุนแค่นี้ก็ยกออกมาได้เลยครับ
Thank you for trying this demo.
หนานะ ครับโถ อย่างหนาเลยครับไม่ขึ้นสนิม วิธีการใส่ก็ดูครับ มันจะมีร่องของมันครับ เราก็ใส่ไปเลย ใส่เสร็จเราก็หมุนกลับที่เดิมนะครับ ยกออกไม่ได้ละ ส่วนเอาหัวลงเราก็ดันลงเลยนะครับ ดันหัวลงให้สุดเลย แล้วก็จะมีตัวล็อกตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นทำหน้าที่ล็อกไม่ให้หัวมันดันขึ้นนะครับ เราก็กดลงไปดันลง แค่นี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ
Thank you for trying this demo.
ตะแกรง นี่นะครับ เป็นเซ็นเซอร์เนาะมาดูวิธีการใช้งานเลยนะครับ
Thank you for trying this demo.
เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กเสร็จ ตัวนี้จะเป็นตัว ปุ่ม เริ่มนะครับ หรือว่าปุ่มทำงานเนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวตั้งเวลานะครับ
Thank you for trying this demo.
ตั้ง สูงสุดได้ที่ 30 วินาทีนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นปุ่มฉุกเฉินนะครับ หรือว่าปุ่มหยุดเนาะ ก็ตั้งไปให้ลูกค้าตั้งไปก่อนแล้วก็กดปุ่มทำงาน เห็นไหมมันก็จะทำงานนะครับ อ่างหมุน ตามนี้แล้วแต่ลูกค้าครับแล้วแต่เนี่ยแป้ง สมมุติเรายกตัวนี้ออกก็จะหยุดนะครับเห็นไหม จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ กันเวลาเราเอามือล้วงลงไปนะครับ เวลาเอานี้ลงเราก็กดทำงานเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะทำงานให้เราเหมือนเดิม ตัวนี้ทำความสะอาดง่ายใช้งานง่ายนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อ มาทางเพจ
Thank you for trying this demo.
เบสเครื่องครัวหรือว่า add ไลน์มาที่ Best Kitchen นะครับ หรือว่าโทรมาทางเบอร์โทร 0864298698 นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ